คณะเจ้าภาพนะครับ ก่อนที่เราจะนำอัฐิและอังคารลงเรือนะครับ เรา จะไหว้แม่ยานางเรือนะครับ ตั้งนะโมสามจบด้วยกัน
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ
นะมัตถุ
นาวา
นาวา
นิวา
นิวา
สินิยา
สินิยา
เทวตายะ
เทวตายะ
อิมินา
อิมินา
สักการเรนะ
สกการเรนะ
เทวตัง
เทวตัง
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
แม่ยานางเรือ
แม่ย่านางเรือ
ที่รักษาเรือลำนี้
ที่รักษาเรือลำนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขออนุญาต
จะขออนุญาต
นำอัฐิและอังคาร
นำอัฐิและอังคาร
ของท่านผู้วายชน
ของท่านผู้วายชน
ลงเรือลำนี้
ลงเรือลำนี้
ขอแม่ยานางเรือ
ขอแม่ย่านางเรือ
ได้โปรดอนุญาต
ได้โปรดอนุญาต
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
นำอัฐิและอังคาร
นำอัฐิและอังคาร
ลงเรือลำนี้ได้
ลงเรือลำนี้ได้
และได้โปรดคุ้มครอง
และได้โปรดคุ้มครอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และญาติมิตรทั้งหลาย
และญาติมิตรทั้งหลาย
นำอัฐิและอังคาร
นำอัฐิและอังคาร
ไปลอยยังปากอ่าว
ไปลอยยังปากอ่าว
ทั้งไปและกลับ
ทั้งไปและกลับ
โดยสวัสดิภาพ
โดยสวัสดิภาพ
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ